สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น EP นี้เป็น EP ที่ 6 ซึ่งจะเป็นเลขดับบนล่างของแอดบ้านนี้มีรักล้วนๆนะครับ ของงวดวันที่ 16 กันยายน 68 วันอังคาร สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ซึ่งเป็นสูตรของไก่แจ้ ให้เลขดับหลักร้อยบนมา 2 ตัวนะครับ ถ้าดูใน 3 งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง 2 งวดทั้ง 2 ตัว แต่ว่าในงวดล่าสุด ให้ 2 กับ 3 ดับที่หลักร้อยบน สลากรัฐบาลออก 506 356 3 ดับหลุดไปนะครับ ส่วน 2 ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรัก สูตรไก่แจ้ให้เลขดับหลักร้อยบน 2 ตัว มีเลขดับก็คือ 1 กับ 4 1 กับ 4 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนอีก 2 สูตรนะครับ เป็นสูตรของใบดำและใบเขียวนะครับ ซึ่งใบเขียวแอดเพิ่งเห็นงวดนี้เป็นงวดแรก ถ้าดูในงวดที่ผ่านมา ให้ 6 กับ 4 ดับที่หลักร้อยบน สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง เลขดับหลักร้อยบนทั้งสองสูตร ดับผ่านได้ทุกงวด สำหรับงวดนี้ทั้งสองสูตร ให้ 3 กับ 5 ให้ 3 กับ 5 ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนอีก 4 สูตร ซึ่งทั้ง 4 สูตรเป็นของแอดบ้านนี้มีรัก ถ้าดูตามข้อมูลย้อนหลัง ดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติด ดับผ่านได้ทั้ง4สูตรทั้ง4ตัวเลยนะครับ ในงวดล่าสุดให้ 0945 ดับร้อยบน 3มาอยู่ร้อยบนสามารถดับผ่านได้ทั้ง4สูตร สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรักให้เลขดับหลักร้อยบน4ตัว4สูตรก็มีเลขดับ 0257 0257 ซึ่งเลขดับหลักร้อยบนในงวดนี้มีทั้งหมด7สูตรด้วยกันนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบบนกันนะครับ เลขดับหลักสิบบนจะมีทั้งหมด3สูตรด้วยกัน มาดูสูตรแรกกัน ซึ่งเป็นสูตรของน้องอ่าง งวดที่ผ่านมาให้8ดับที่หลักสิบบน 5มาอยู่10บนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับ10บนหลุดไป2งวด ดับผ่านได้16งวด รวมเป็น18งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้สูตรน้องอ่าง ให้0ให้0ดับ10บนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนเท่านั้น สูตรที่2ซึ่งเป็นสูตรของปลาคอ ของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมา ให้1ดับ10บนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูตามข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับ10บนผ่านได้ทุกงวด ดับผ่านมาแล้วทั้งหมด18งวดติดด้วยกันนะครับสำหรับสูตรของปลาคอ สำหรับงวดนี้สูตรปลาคอ ให้3ให้3ดับที่หลัก10บนเท่านั้น จากนั้นมาดูสูตรที่3สูตรสุดท้าย เป็นสูตรของใบดำนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้9ดับที่หลัก10บน สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง ดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด18งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมด18งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้สูตรใบดำ ให้4ให้4ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ จะมีทั้งหมด3สูตรด้วยกัน ส่วนที่เหลืออีก3สูตรพักสูตรไว้นะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อย และเลขดับหลักสิบบนกันแล้ว รอบนี้มาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด2สูตรด้วยกัน ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับหน่วยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว3งวดติด งวดล่าสุดให้0กับ7ดับสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังทั้ง2สูตรนะครับ ดับหน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมด18งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว18งวดติดด้วยกัน สำหรับงวดนี้แอดบ้านนี้มีรัก ให้0กับ8ให้0กับ8ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง0เป็นสูตรของน้องอาง ส่วน8เป็นสูตรที่2นะครับ เป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดู เลขดับหลัก10หน่วยบนกันนะครับ ไม่น่ามาใน2ตัวบน เป็นสูตรของนกน้อยบ้านนี้มีรัก2งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลัก10หน่วยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ ทั้ง2งวดก็ให้เลข2ดับนะครับ ก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้สูตรนกน้อยบ้านนี้มีรัก ให้7ให้7ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นเรามาดูเลขดับเสียดายตังกันนะครับ เป็นเลขดับใน2ตัวบนตรงๆของบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับ2ตัวบนตรงๆผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมด3งวดติดด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับ สามารถลดต้นทุนได้ สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรัก ให้เลขดับเสียดายตังเลขดับ2ตัวบนตรงๆงวดนี้ให้มาทั้งหมด24ชุดด้วยกันนะครับ จะมีเลขดับ 01 02 09 10 12 13 14 19 จนถึงสุดท้าย 85 93 98 นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นชุดดับ2ตัวบนตรงๆหลังจากที่ดูเลขดับเสียดายตัง2ตัวบนตรงๆรอบนี้คิวนี้มาดู เลขดับเสียดายตัง2ตัวล่างตรงๆกันนะครับ ก็จะให้มาหลายชุดด้วยกัน ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับ2ตัวล่างหลุดไป1งวดนะครับ แต่ว่าในงวดล่าสุดก็สามารถดับผ่าน น่าจะให้มาประมาณ 4-5 งวดนะครับ และก็หลุดไป1งวด สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรัก ให้เลขดับเสียดายตัง2ตัวล่างตรงๆทั้งหมด18ชุด มีเลขดับก็คือ13 15 22 28 31จนถึงสุดท้าย95 99 02 04นะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 6 ของแอดบ้านนี้มีรักมีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน คลิปต่อไปแอดก็จะอัพเลขเด่นบนล่างของแอดบ้านนี้มีรักให้นะครับ ถ้าทันก็เป็นค่ำๆนะครับถ้าไม่ทันก็ขอเป็นพรุ่งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่กดตามฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง หรือฝากคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับให้กำลังใจกัน โชคดีทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีครับ